สวัสดีครับ หนึ่งหกแปด VIP นะท่านผู้ชมก็อยู่กับ Easybet เจ็ดหนึ่งหนึ่ง นะท่านผู้ชมเปิดที่ สาม เค ครับ มาดูว่าจะรอดหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมก็เปิดนี้นะเก้ากับหก อื้อหือ เก้ากับบอร์ดเลยดิ เก้ากับหกที่ไหนแล้วนั่นอะ <laughs> อ่ะไม้แรกเป็นที่แดงครับท่านผู้ชม หนึ่งจุดห้า เค ขอเต็งเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมก็เปิดนี้นะ เปิดนี้ขอเต็งเลยแล้วกันนะครับ มาดูว่าจะ สวยๆงามๆหรือเปล่า ก็สวยๆงามๆมาทีนะ มีสองกับหกรอดไหมเรา เขาหกนะ อื้อหือท้ายเกม ท้ายเกมนี้เก่งจริงๆ น้ำเงินอีกทีดิ อือหือ ลูกนี้ย้ำแดงดีกว่าว่ะท่านผู้ชม เรียบร้อย แดงหนึ่งไม้นะครับท่านผู้ชม หนึ่ง เค ครับ ซ้ำไป ช็อตนี้นี่ต้องแจ่มๆนะท่านผู้ชม ช็อตนี้ขอต้องแบบว่าแจ่มๆไปเลย ต้องแจ่มๆต้องมาครับ โอเคกล่องกับสอง เขาบอดนะท่านผู้ชม แล้วสี่นี่ไงกงเข้าไป โอ้โห เป็นห้าเฉยเลยวะ รอดไหม อือหือ เจ็ดกับสองมาด้วยกันตั้งแต่แรกนี่รอดแล้วนะ เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมเรียบร้อย ท้ายที่สุดอะ ของจริงว่ะท่านผู้ชม วันนี้น่าจะโดนนะ วันนี้น่าจะโดนนะครับท่านผู้ชมสี่กับสองรอดไหม เขาบอดครับ สองเป็นไง อือหือห้า อือหือโดนทุกเปิด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนท่านผู้ชม สวัสดีครับ